อาจารย์ครับ ดีแค่ไหนที่เราเกิดเป็นคนไทยครับผม
ดีมากครับ
ครับ
คือ ผมไม่ได้บอกว่าประเทศไทยดีที่สุดนะแต่อย่างน้อยมันก็ดีในระดับที่เรา happy
ครับผม อ่าครับผม
อ่ะเอางี้ก่อน ฝากกดไลค์
อ่า
กดแชร์ กด Subscribe แล้วด้วยนะครับ
ครับ
คืออย่างนี้ครับ
เออ
ผมว่าเนี่ยนะ จริงๆผมก็เสื่อมศรัทธานะ ผมเป็นคนมองโลกในด้านบวกนะ แต่ผมก็เริ่มเสื่อมศรัทธากับประเทศไทยเมื่อวานนี้
ทำไมครับอาจารย์
นะ คือผมรู้สึกว่าไอ้เรื่องโควิดเรื่องอะไรต่างๆ แล้วบางคนก็ไม่มีวินัยแบบมาเผยแพร่เชื้อหรืออะไรแบบนี้มันดูแล้วแบบแย่ไปหมดเลยนะ แต่ตอนนี้ผมคิดถึงข้อดี 5 ข้อของประเทศไทยได้แล้วแล้วจะมาพูดให้กับท่านผู้ฟังฟังในวันนี้นะครับ
ครับผม ครับ อ่า
และเดี๋ยวมี 5 ข้อของเวียด้วย แต่เดี๋ยวคลิปต่อๆมานะ
อ่า
เอาตรงนี้ก่อน 5 ข้อดีของคนไทยที่คุณอาจไม่รู้
อะไรครับ
มีอะไรบ้างครับ
อะไรครับ
ประนีประนอมครับ
อ่า compromisation ครับผม
คือบางคนมองในด้านลบแต่ผมมองด้านบวกนะ
ครับผม
คือคนไทยอ่ะประนีประนอมแล้วมีผลยังไงครับทำให้เราดีลกับคนต่างๆได้ง่ายไง
อืม
คุณลองคิดดูตั้งแต่สมัยอยุธยาเราเป็นเมืองท่านอกจากชัยภูมิดีแล้วเนี่ย
อ่าครับ ครับ
เรารู้จักดีลไง
อ่า
อาจจะมาการดีลที่ดีเนี่ยนะ
ครับ
ต้อง
สมประโยชน์ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
สมประโยชน์ ถ้าเรางก
อืม
เขาก็ไม่มาดีลกับเราถ้าเรายอมมากไปเราก็ไม่ได้กำไร
จริง ครับ
นะเราต้องดีลให้เหมาะสมแล้วคนไทยมีลักษณะความสนุกหรือเรื่องต่างๆเนี่ยนะตรงนี้สำคัญไง
กับ กับ กับ
แน่นอนประนีประนอมมีด้านลบเหมือนกันการเปลี่ยนแปลงบางอย่างต้องการความเด็ดขาดเราไม่ทำแต่ผมว่า
กับ กับ
อย่างน้อยประนีประนอม
ครับ
มันก็ทำให้เราอยู่รอดได้มาถึงทุกวันนี้
ครับ
ต่อมาค้าขายเป็น
ครับ อ่า
เราอาจไม่เก่งเท่าจีนนะจีนมันแบบไปทุกซอกทุกมุมแต่เราก็เป็นระดับหนึ่งนะโดยเฉพาะอยุธยาเนี่ยนะคนชอบไปมองว่าแบบ
อ่า ครับ อืม อืม
คือไม่ค่อยมองเรื่องเศรษฐกิจไงแต่จริงอยุธยาที่เป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ได้เนี่ยนะฮะก็เพราะเศรษฐกิจนี่แหละ ก็คือมันอาจจะมาจากข้อแรกด้วยดีลการค้าแต่อย่างที่ผมบอกว่าประนีประนอมบางครั้งเนี่ยก็อาจจะทำไม่ได้ถ้าเกิดค้าขายไม่เป็นนะคือประนีประนอมก็ส่วนหนึ่งแต่ต้องค้าขายเป็นด้วย
ครับผม
เราอาจจะไม่ได้เก่งในเรื่องของ
ครับ
ผลิตสินค้าอะไรที่ยิ่งใหญ่เพราะตั้งแต่
ครับ ครับ
อยุธยาเนี่ยเราก็เอาของป่ามาขาย
อ่า
นะ
หนังกวางหนังกวาง
แล้ว พอต่อมาเราก็ขายข้าว
อ่า
นะต่อมาเราก็เปิดอะไร Eastern Seaboard หรือต่างๆให้ต่างชาติมาลงทุนผลิตรถยนต์อะไรแล้วก็ขาย
ครับ ครับ
ณวันนี้เราก็ขายการท่องเที่ยวไง
ครับผม
คือเราแต่ตอนนี้เองมีความกังวลนะว่าถ้าเป็นเทคโนโลยีที่มัน
ครับ
shift ไปเราจะทำได้หรือเปล่าแต่อันนี้ผมไม่รู้แต่ผมเชื่อว่าเราก็ทำได้
ครับ ครับ ครับ
นะด้วยคุณสมบัติ2ข้อเบื้องต้นแล้ว คืออย่างน้อยๆเนี่ยนะมันก็มีคนเก่งที่เป็นวิศวกรเป็นอะไรแต่ผมว่าเขายังไม่ถูกยังไม่เอื้อในมุมของว่าระบบมันยังไม่ดีพอแต่ผมว่าถ้าถึงจุดวิกฤตเราก็จะช่วยกัน
อ่า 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 ครับผม
เนี่ยอย่างอาจารย์ที่ม.สยาม
อ่า
มหาวิทยาลัยสยามเนี่ยนะคนหนึ่งเก่ง AI มาก
ครับผม
ถ้าใครสนใจก็ติดต่อผมมาได้
อ่า
นะครับ
ครับผม
แล้วเขาบอกเลยนะครับว่า AI เนี่ยนะ
ครับ
หนึ่งคนที่เก่งอาจจะสู้นัก AI เป็นร้อยคนได้เลยนะคือไม่ต้องใช้คนเยอะนะครับอีกอันนึงคือวินัยการคลัง
นี่ อ่า
นะเราไม่ค่อยมีเงินเฟ้อเท่าไหร่บางประเทศเนี่ยผลิตแบงก์ออกมาเยอะถึงแม้เราจะโจมตีรัฐบาลไม่ว่าจะ
อ่า ครับผม ครับผม
คือเราไม่ได้สีหายนะเพราะรัฐบาลไหนมันก็ประชานิยมหมด
อ่า
นะ แต่เราก็ยังรักษาวินัยการคลังได้ระดับหนึ่งแต่อนาคตผมไม่รู้นะแต่ผมเชื่อว่าด้วยตรงนี้ถ้ารักษาวินัยการคลังไว้ได้นะ
ครับผม ครับ
ไม่พิมพ์แบงก์ซีซัวไม่จ่ายเงินประชาชนซีซัวมันต้องมีจ่ายนะเพราะยุคนี้มันต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจต้องมีการประชานิยมแต่ประชานิยมอย่างอยู่ในกรอบ
อืม อืม
คือประชานิยมในจุดที่เหมาะสม
ครับผม
อาจจะมีการเกินไปบ้างแต่ก็ต้องรีบกลับมาให้เร็วเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้ผมมองว่า เนี่ยแหละเป็นข้อดีของประเทศไทยคือรักษาวินัยการคลัง
ครับ ครับ
ข้อที่4จิตใจบริการ
นี่
นะ
สวิตไมล์สวิตไมล์
คือมันอาจจะคล้ายๆกับข้อ1ข้อ2แต่ผมว่ามันก็ไม่ขายทั้งหมดเพราะบางคน
ครับผม ครับ
ดีลเก่งค้าขายเก่งแต่ไม่มีจิตใจบริการคือจิตใจบริการมันมาจากเบื้องลึกไง
ครับ ครับ
เข้าใจว่าหมายความว่าเอ้ยเราพร้อมที่จะยอมให้คนอื่นเขาบ้างไง
อ่า
หรือบางคนเนี่ยพร้อมที่จะยอมให้คนอื่นประนีประนอมค้าขายก็เป็นแต่มันไม่มีความสนุกไงจิตใจบริการมันต้องเริ่มจากความสนุกคนไทยเป็นคนรักสนุก
อืม Land of Smile ไงยิ้ม
ทุก มองในด้านร้ายก็คือเฮ้ยมึงไม่ทำอะไรแต่มองในด้านดีคือทุกวันนี้เนี่ยการท่องเที่ยวเป็นหลักสำคัญ
อืม ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นต้องสนุก
ครับ ครับ
ต้องมีจิตใจบริการบวกกับ เราเจอโควิดเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่า พึ่งแต่การท่องเที่ยวไม่ได้แต่ผมว่าทุกธุรกิจเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วอย่างที่บอกว่าเทรนด์ของโลกเนี่ยนะมันจะ shift จากอุตสาหกรรมไปเป็นบริการ
ครับผม ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย
อืม
ต้องมีจิตใจบริการเราไปใช้งานที่แบงก์อะไรแบบเนี้ย ถ้าพนักงานไม่มีจิตใจบริการเราก็ไม่อยากใช้ต่อให้
อ่า
product เขาดีเราอาจจะยอมซื้อ product ที่มันได้กำไรน้อยกว่าแต่จิตใจบริการดีกว่า
ครับ ครับ
นะเพราะงั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจอื่นๆค้าปงค้าปลีกอะไรเงี้ยก็ต้องมีจิตใจบริการ
อืม อืม ครับผม
นะครับนี่แหละผมว่า 3-4 ข้อนี้จะทำให้เราเนี่ย
อืม
มีความภูมิใจกับความเป็นไทยมากขึ้น
อ่า
ผมไม่ได้หมายความว่าเราเป็นไทยต้องไม่เหยียดชาติอื่นนะเราเป็นไทยและพัฒนาของเราให้ดีอย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมาก
ครับ
ข้อสุดท้าย
อืม ครับผม
ปรับตัวเก่ง
อันนี้สำคัญเลยนะ
ไม่คิดเยอะเวิร์นเวอร์
เออประเทศไทยนี่ไม่เคยแพ้สงครามกับมหาอำนาจนะไม่ว่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง เพราะเราปรับตัวเก่งนะ
อ่า
สยามอะไรนะการทูตแบบสยามเขาไม่เขียนเลยนะ
เฮ้ย อ่า
เออ
แต่บางคนเขาก็วิเคราะห์ว่า
ยังไงฮะอาจารย์
จริงๆสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะ
อืม
หลังจากนั้นอ่ะเราไม่ได้แพ้สงครามไม่ใช่เพราะเสรีไทยนะ
เพราะอเมริกา
ก็อาจจะเป็นเสรีไทยเพราะอเมริกามองว่าดินแดนของเราเนี่ย
เออ
มันเหมาะในการสู้กับคอมมิวนิสต์แต่ก็นั่นแหละแต่ถ้าเราดิวไม่เก่งไม่ปรับตัวไม่เก่งอ่ะ
เออ ป้องกันโดมิโนเออ
เขาก็อาจจะไม่เอาเรา
ใช่คือมันมีทั้งปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในแหละ
นะ โอเคพูดดีนะเพราะงั้นเนี่ยตอนเนี้ยมันต้อง
เออ
shift อุตสาหกรรมไปเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงเราจะปรับตัวได้ไหมเพราะดูเหมือนเราจะเน้นแต่สนุกแต่ผมว่าคนเก่งๆมีเยอะวิศวกรเก่งๆมีเยอะเพียงแต่
อืมอืมอืม ครับ
ไม่รู้จะเพราะสภาพการเมืองหรือเพราะอะไรแบบนี้ยังทำให้คนเก่งๆไม่ได้โชว์ฝีมือ
อืม
นะและอย่างเนี้ยที่ผมเจอในคนหนึ่งก็เก่งนะอาจารย์ AI เนี่ยนะ
อ่า อ่าอ่า
แต่ผมว่าเชื่อว่ายังมีอีกเยอะนะเพียงแต่เราไปติดภาพบางอย่างว่าเอ้ย
ครับ ครับ
คนไทยแม่งเน้นสนุกเน้นอะไร
อืม
คือคนเก่งในเชิงเทคโนโลยีนะเราไม่ต้องการมากนะ
ครับ
เราขอแค่ 10-20% ของคนในวัยทำงานนะพอแล้ว
ครับอืม
แล้วเราสนับสนุนคนเหล่านั้นขึ้นมา
อืม
แล้วคุณก็จะมาว่า เวลาการค้าขายหรือธุรกิจมันไม่ได้ขายแต่เทคโนโลยีนะเทคโนโลยีมันเป็นแค่ปัจจัยหนึ่งที่เหลือเป็นพนักงานขายที่เหลือเป็นฝ่ายบริการที่เหลือเป็นฝ่ายที่ดีลธุรกิจทำการตลาดถูกไหมเราขอแค่หัวรถจักรหัวรถจักรคือเทคโนโลยีที่เหมาะสมที่คนไทยสามารถทำได้
ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ ถูก อืม
หนุนคนเก่งๆวิศวกรและเราก็
ครับ
เรื่องการตลาดเรื่องอะไรเนี่ยเราพร้อมจะเอาคนเข้าไปจัดการได้อยู่แล้ว
อืม
นะผมเชื่อว่าคนไทยทำได้
ครับ
และอันนี้จะเป็นทำไมผมถึงพูดเรื่องเศรษฐกิจเยอะหรือโยงเพราะว่าเศรษฐกิจมันเป็นช่วงหล่อเลี้ยงเหมือนคนไม่มีตังค์อะทำอะไรก็ผิดอะเพราะเนี้ยผมเชื่อว่า
ครับผม ครับผม
3-4 ปัจจัยนี้ย้ำอีกครั้งนะครับ 1.
ครับ
ประนีประนอม
ครับ
2. ค้าขายเป็น
ครับ
3. วินัยการคลัง
ครับ
4. จิตใจบริการ
ครับ
5. ปรับตัวเก่งไม่คิดเยอะเว่นเวอร์
ครับ ครับ
5 อย่างนี้แหละผมว่าคนไทยอยู่ได้และเราควรจะภูมิใจไม่ต้องเปรียบเทียบกับชาติใดๆ
ครับ อ่า ครับผม
เราเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ทำให้มันดีนะ
ครับ อ่า
ขอให้มีความหวังกับชีวิตโควิดเป็นแค่เรื่องชั่วคราวเศรษฐกิจแย่เป็นแค่เรื่องชั่วคราวขอเพียงแค่เราคีปปัจจัยทั้ง 5นี้แล้วทำให้มันดีขึ้นเมืองไทยอยู่รอดและเรามีความสุขกลับมาเป็นสยามเมืองยิ้มเหมือนเดิม้
ครับผม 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 เฮ ยครับผม
นะครับผมให้กำลังใจทุกๆท่านนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะๆนะครับ
ครับผม
หวังว่าประเทศไทยเราจะดีขยายประเทศไทยจะดีใครอยากให้มันทุกๆอย่างมันฟื้นหรือยังอยากให้เพื่อนเราไปประยุกต์ใช้ให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ